ต้องตั้งชื่อเรื่องหรือเปล่า แต่มันก็เหมือนหมุดหมายนะ ถ้าเราไม่มีชื่อเรื่องเราก็ไม่มี หลักการหรือแนวทางเส้นทางที่จะเล่าว่าวันนี้เราจะเล่าเรื่องอะไร เพราะว่าใน ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องมากมายจริงๆ ผมคิดว่าเล่า ตลอดชีวิตผมจากนี้ไปเนี่ยก็ไม่หมด เพราะเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีความสลับซับซ้อน แล้วก็มันมีความเหมือนและไม่เหมือนที่แตกต่างกันอยู่ตลอดเวลา เรื่องเดียวกันอยู่ในสถานที่ต่างกันก็ต่างนะครับ วันนี้เรามาเน้นย้ำอีกทีว่าต้นทุน ชีวิต ขออภัย รักษาสมดุลคือต้นทุนชีวิตนะครับ อย่างวันนี้มาวิ่งลองรัน นะครับ เกี่ยวข้องยังไง ก็เพราะว่ามาเอาออก เพราะเมื่อวานเนี่ยไปจัดบุฟเฟ่มื้อค่ำมาหนักนะครับ พูดง่ายๆเอาเข้ามาก ก็ต้องเอาออกเยอะประมาณนั้น นี่ก็คือการรักษาสมดุลอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเมื่อวานได้กลับมาพักผ่อน แล้วก็ดู YouTube แล้วบังเอิญได้ ดูรายการหนึ่งที่ไปสัมภาษณ์คุณกิติสิงหปัตย์นะฮะ ก็คุณกิติสิงหปัตย์อายุ จากเช็คเมื่อวานนะ อายุประมาณ 59 ปี ผม 53 ก็มากกว่าผมประมาณ 6-7 ปีนะครับ ก็เพิ่งทราบว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นมะเร็ง ต่อม น้ำเหลืองนะฮะ แล้วสิ่งหนึ่งที่เขาพูดแล้วมันสะดุดใจแบบกึกๆนิดนึงก็คือคำว่าเขาไม่น่าจะเป็น ถ้าใครจะเป็นแต่ต้องไม่ใช่เขา เพราะเขาไม่ ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ แล้วออกกำลังกายสม่ำเสมอ ออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงด้วยซ้ำไป แล้วงานที่ทำเนี่ยก็เป็นงานที่รักสนุกกับงาน คือฟังดูแล้วครบครันหมดนะฮะ ทำชีวิตมาดี ร่างกายดี จิตใจก็ถือว่าดี ครอบครัวสมบูรณ์มีลูก มีภรรยานะครับ แต่คุณหมอ แล้วก็ เขาเล่าให้ฟังว่าไปคุยกับคุณหมอว่าทำไมเขาถึงเป็น ทั้งๆที่ญาติพี่น้องก็ไม่มีเขาเรียกประวัติเป็นมะเร็งเลย สรุปคุณหมอเขาก็เลยแทงไปในเบื้องต้นว่า เครียด ซึ่งเขาก็งงว่าเขาจะเครียดยังไงในเมื่องานที่เขาทำเป็นงานที่เขารัก แล้วเขาก็สนุกกับงาน แต่เขาจะบอกว่าเครียดไม่รู้ตัว ไอ้คำว่าไม่รู้ตัวของคุณหมอหรือของในสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเราโกรธ เราเกลียด เราทำอะไรผิดพลาดไปเหยียบเท้าใครบ้างหรือเปล่า นะครับ แต่ก็ช่างเถอะ คราวนี้เราก็ต้องมาฝึกรักษาสมดุลกัน ทำแล้วผิดแล้วพลาดแล้วแก้ไข นะครับ เลี่ยงในการกระทำความผิด แต่ถ้ามันเกิดขึ้นโดยหาเหตุผลรองรับยาก อย่างเช่นอยู่ดีๆเป็นโรคร้ายขึ้นมาเนี่ย ซึ่งผมมองแล้วอย่างผมเนี่ยน่าเป็นมาก เพราะทั้งสูบบุหรี่ อดีตเคยสูบบุหรี่นะครับ มาตั้งแต่เด็กสูบมาหลายสิบปี กินเหล้าตอนนี้ก็ยังกินอยู่ถึงจะกินไม่หนักแต่ก็กินเรื่อยๆบางทีไม่รู้ว่าทำไปอย่างเงี้ยมันเป็นการสร้างภูมิหรือเปล่าคือการรักษาสมดุลด้วยหรือเปล่าบางคนไม่กินไม่แตะสิ่งที่เขาเรียกว่าไม่ดีเลยมันทำให้ภูมิไม่แข็งแรงหรือเปล่าไอ้ตรงนี้ทางด้านวิทยาศาสตร์ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมรู้แต่ว่าอะไรที่มันมากเกินไป มันก็คงไม่ดีอะไรที่มันน้อยเกินไปมันก็คงจะขาดเราก็ต้องเติมเต็มชีวิต นะฮะให้มันเต็ม ก็พอฟังเรื่องของความเป็นโรคภัยแล้วก็คำหนึ่งที่มันถูกใจมากก็คือเขาบอกว่าพอถึงจุดนั้นเขารู้เลยว่าอะไรรอบตัวมันไม่มีความหมายนอกจากชีวิต แต่บางคนมันมีชีวิตเพื่อตัวเองหรือบางคนมันมีชีวิตเพื่อใครสักคนซึ่งรอบข้าง มันก็ต้องรักษาสมดุลอีกนะครับว่าเราอยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อใครอยู่เพื่อตัวเอง บางคนหลายคนอาจจะบอกว่าเริ่มต้นที่ตัวเองเหมือนกับรักษาชีวิตตัวเองก่อนเพื่อที่จะมีโอกาสหรือมีเวลาไปช่วยเหลือหรือรักษาชีวิตผู้อื่น โอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ เราก็อยู่ในทะเลสาบตอนนี้ก็เป็นการรักษาสมดุลอีกรูปแบบหนึ่งในการทำงานที่บางทีจะต้องอยู่กับฝุ่นควันคนมากมายเรามาอยู่กับความเงียบสงบ เรียบง่ายอากาศดีๆก็เป็นการรักษาสมดุลฟอกปอดไปอีกแบบหนึ่ง สุดท้ายก็ ใช้ชีวิตให้ดีมีความสุขในรูปแบบของเราเองไม่มากไม่น้อยเกินไป รักษาสมดุลกันนะครับ